มารวย เอาเลย <laughs> เออ เอาไปใส่ต่อเนาะบัดเนาะ มารวยครับ ออกมายังนั่นยังโลกเลกโลกเลกอยู่ครับมารวยครับ เลยบอก เดี๋ยวมาเลยมาเลยมา ไปไปไป เร็ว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 ไปไป มารวยเดี๋ยวจะไปใส่นอกบัดเนาะ พี่มาพี่มาพี่เร็วเร็ว เลยเลย ไปใกล้ใกล้พ่ออ๊อฟ เอาอีกละ ว่าไปไกลจะยังไปดมหา จะไปใกล้ไปใกล้หาพ่ออ๊อฟมาเร็วเร็ว ไปเลย ไก่ตีเพิ่นได้นั่นรวย มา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  เอาเอาเออว่าไว้ไก่แล้วก็มีไก่แห้ง มาพี่มาพี่มาพี่เร็วๆ พ่อเราแห่งบ่อยู่เราแห่งห่วงเลยไก่ตีเรา มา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  ครับ น้องมารวยครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ฝนบ่ตกครับแดดออกครับ อากาศดีครับยามมื้อเช้ามื้อนี้คือสิบ่ตกดอกครับเบิ่งทรง ครับ บรรยากาศ เมื่อวานนี่ฝนตกครับ มื้อนี้ค่อนข้างสิแดดดีครับ แต่ว่าตอนแลงบ่แน่ใจครับ ครับเป็ดเขาเจ้าบ่ได้ปล่อยครับ ครับมารวยครับประมาณนี้ครับ เออยามมื้อเช้าเอาไปวนล้อรถเพิ่นมานี่มานี่ รถเขาเจ้าจอดไว้ วนไปวนมาครับ เอาสิไปไสเนาะบัดเนาะ มารวยครับ ครับ ก่อสร้างครับเทพื้นครับเขาเจ้ามาขุดท่อบ่เทพื้นเอาหินมาลงครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด ครับ ครับเพิ่นก็สิเทนี่ครับเพราะว่าขุดท่อแล้วครับ ครับ หินมาลงครับหินมาลงครับสวนมารวยครับตื่นครับตื่นหิน <laughs> รถมาลงหินมารวยบอกโอ้เป็นตาย้าน <laughs> เอาไปใส่ต่อ ครับมารวยคือเก่าครับ เอาอีกแล้วมารวยครับเอา โอ้ยพ่อ เช็คก่อนเช็คก่อนรวยเช็คก่อนได้ผู้เราปล่อยครับมารวยครับเอา เขาไปหาไอ้ผู้ซั่น เอาอีกแล้ว <laughs> กังฟูขังครับเว้ย เอา <laughs> มามือใดก็คือเก่าอยู่ เอาด้วยอย่าย่างดูอย่าย่างดู กังฟู โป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  กำลัง อย่าย่างไอ้ผู้เราไม่มีปัญหาหรอกกันบ่ย่างดู เอาละ มารวยครับมารวย มาสู่เอา โดนอีกแล้ว <laughs> ผู้อยู่ในกรงครับนาโน่ครับ นาโน่บอกโอ้ย ช่วงพักผ่อนเนาะ <laughs> ครับครับนาโน่ครับ ส่วนมารวยครับเอาให้ไปต่อตัง ให้ไปเรียนแบบไปพูดได้อัดรองเท้าแม่นก มารวยเอา สิซ่อมแอร์ให้เพิ่นซะบ่ <laughs> เอาสิมุนหาหยังเนาะเอามาเบิ่งเมโน่เป็นไหนเมโน่ นาโน่ เอาอีกแล้ว โอ้ยก็ให้ เอาเอ้ยมาเลยเอ้ย เอาหมุนเลาะแอไปห้องมาเสร็จแล้วเลยวะ เองเด้อ รวยว่าสิมาถามข่าวแม่โน่ว่าซั่นมีตังตังตัง เลยบอกมื้อนี้เข้าใกล้ไว้เลยฟูให้พิเศษ <laughs> กังฟู เอาอีกแล้วมาเลย <laughs> โด <laughs> จะเป็นละมวนกับกังฟู เฝ้าครับ นาโนครับ โนโน ครับนาโน่ครับ สุขภาพมื้อนี้นาโน่บอกว่าเต็มที่ครับ โน่ ส่วนมีตังครับตังตังตัง มิดอิ่มซิม <laughs> มีตัง มีตังกังฟูเหรอ กังฟู เฮาครับ นาโน่บอกนอนบ่ได้ดอก <laughs> จะมีตังว่าสนโลกเลย ตัง มารวยไปเสร็จแล้วมารวยโอ้ กังกู มารวยเริ่มใหญ่ขึ้นครับเริ่มใหญ่ขึ้นบัดนี้ค่อนข้างสิ กังฟูว่ามัน <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นแล้วบ่มันเด็กน้อยแล้วว่าซั่นกังฟูว่า ย่างดูไรก็วินหัวเด้ว่าซั่น รวยๆ ครับแม่นาโน่ครับ คือเก่าครับแม่นกบ่อยู่ครับลุงรัฐก็ลอยเข้ามาครับมาเบิ่งแม่นาโน่ครับ โนโน่ นาโน่ครับ อาการก็สิประมาณนี้ครับนอน <laughs> นอนต่อ ส่วนกังฟูครับ เฝ้าครับ กรงมันสูงนะครับ ถ้าป่านนั้นนาโน่ก็ออกได้ครับสูงๆก็เลย ครับผมเบิ่งครับ ครับก็สิถูกแดดจักหน่อยครับยามมื้อเช้าครับเพราะว่าแดดส่องเข้ามาครับ ผู้บอกมันจั่งบ่หนาว <laughs> พี่ตังนอนอาบแดด ได้ความอบอุ่นไปอีก ระดับหนึ่งครับ ตัวเราใหญ่ครับขนาดนอนขดนี่เกือบสุดกรงครับ ส่วนกังฟูนี่ก็ มื้อนี้บ่ได้ออกครับมื้อนี้ต้องใส่แม่นก <laughs> บัว วานปล่อยครับมื้อนี้ขังครับ ครับอาการปกติครับ ของเพิ่นนอนครับพักผ่อนครับ ครับไปเบิ่งมารวยครับรวยๆครับส่วนมารวยก็สิป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ปานบ้านเจ้าของ <laughs> เอาอีกละ <laughs> เดินกลับไปกลับมาไอ้ผู้ หน่อยมารวย <laughs> มารวย ใส่ตัว ไปไกลไอ้แอร์แม่นกเด้อนั่นน่ะ พี่ยับออกมายับออกมาเร็วๆ ครับ ฟูฟู เอาอีกแล้วช่างไก่กงอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาได้มาได้มามา กลับต่อ ไอ้ผู้เรา บ่ให้อยู่แล้วมากลับ การปกติครับนาโน นอนครับ พารวยครับ เห็นได้ต่อสิออกบ่ รัดเข้ามานี่ก็ต้องปิดประตูครับ เพราะว่า ถ้าเปิดไว้มารวยมานี่ก็สิแล่นลงไปเลยครับ ครับครับอะไรครับมารวย ก็สิประมาณนี้ครับเอา เมื่อยครับเมื่อย ไอ้ฟูเราค่อนข้าง หาย <laughs> มารวยไปก็แล่นหน้าแล่นหลังเมื่อยครับ ครับผมลุงรัฐพา มารวยออกยามมื้อเช้าครับ ไปเบิ่ง กังฟูครับมื้อนี้ขังครับแม่นาโนมีตังครับอ่ะคลิปนี้ไว้สั้นไปก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ